สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์อีกแล้วนะคะอ่าวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องที่สองค่ะอ่าวันนี้เรื่องที่สองคุณครูจะสอนเรื่อง การดูแลรักษาอวัยวะค่ะ ต่อเนื่องมาจากเรื่องที่หนึ่งนะคะ เรื่องที่หนึ่งเราเรียนในเรื่อง อวัยวะแล้วก็หน้าที่อวัยวะใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะต้องมาดูแลรักษา อวัยวะกันต่อค่ะอ่า รู้วิธีการดูแลรักษาอย่างถูกต้อง แล้วก็ปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันในคลิปนี้ค่ะอ่า งั้นเราไปชมวิดีโอกันเลยนะคะ การดูแลรักษาอวัยวะ อวัยวะต่างๆของร่างกายของเรา มีหน้าที่ที่แตกต่างกัน การทำกิจกรรมในแต่ละวันของเราต้องอาศัยอวัยวะต่างๆในการทำงานนะคะ เราจึงต้องดูแลอวัยวะทุกส่วนให้สะอาดอยู่เสมอ และดูแลอย่างถูกวิธีและปลอดภัยค่ะ การดูแลรักษาดวงตา หนึ่ง อ่านหนังสือในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอ สอง ไม่ใช้มือสกปรกขยี้ตา หรือขยี้ตาแรงๆ สาม ดูโทรทัศน์หรือแท็บเล็ตในระยะที่เหมาะสม เพราะในแท็บเล็ตนั้นมีแสงสีฟ้า อาจจะเกิดอันตรายกับต่อดวงตาของเราได้นะคะ การดูแลรักษาหู หนึ่ง ไม่ฟังเสียงดังจนเกินไป หรือตะโกนใส่หูเพื่อน สอง ไม่ใช้ของแข็งแคะหู หรือนำสิ่งแปลกปลอมแหย่ลงไปในหู เพราะจะทำให้หูเกิดแผลหรืออักเสบได้ สาม ใช้ผ้าหรือสำลีสะอาดเช็ดที่ใบหูเบาๆหลังอาบน้ำ การดูแลรักษาจมูก หนึ่ง ไม่สั่งน้ำมูกแรงๆ สอง ไม่ใช้สิ่งของ หรือของแข็งแคะจมูก สาม หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝุ่นฟันหรือฝุ่นละออง การดูแลรักษาปาก หนึ่ง นักเรียนรู้ไหมคะ ว่าเราต้องแปรงฟันวันละกี่ครั้ง ใช่แล้วค่ะ เราต้องแปรงฟันวันละสองครั้ง ก็คือตอนเช้า แล้วก็ก่อนนอน สอง ไม่ใช้ฟันกัดของแข็งหรือฉีกถุงขนม สาม หลังกินอาหาร หรือกินขนม น้องๆควรบ้วนปากทันทีนะคะ บ้วนปากด้วยน้ำสะอาดค่ะ การดูแลรักษาแขนและมือ หนึ่ง ล้างมือและเล็บให้สะอาด ก่อนรับประทานอาหาร หรือจะหยิบจับอะไรเข้าปาก ควรล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ สอง ควรตัดเล็บให้สั้นอยู่เสมอ ในขั้นตอนนี้ควรอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะคะ สาม ไม่กัดเล็บมือ ในเล็บมือของเรานั้น มีทั้งสิ่งสกปรก แล้วก็เชื้อโรค น้องๆไม่ควรกัดเลยนะคะ สี่ ระมัดระวังไม่ให้มือได้รับบาดเจ็บ การดูแลรักษาขาและเท้า หนึ่ง ตัดเล็บเท้าให้สั้นอยู่เสมอ เช่นเดิมค่ะ ขั้นตอนนี้ควรอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะคะ สอง ล้างเท้าให้สะอาด และเช็ดเท้าให้แห้งอยู่เสมอ สาม สวมรองเท้าก่อนเดินออกจากบ้าน เพื่อป้องกันการเกิดการบาดเจ็บนะคะ แบบฝึกหัด ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือวิชาวิทยาศาสตร์ป หนึ่ง ในหน้าที่ สามสิบห้า สามสิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสอง ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน หลังจากที่รู้วิธีการดูแลรักษาอวัยวะของตัวเองอย่างถูกต้องแล้ว มีข้อไหนบ้างคะที่นักเรียนทำเป็นประจำ อ่า นะคะ สามารถนำกลับไปทำในชีวิตประจำวันได้จริงๆนะคะ อวัยวะเป็นสิ่งสำคัญกับเรามากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆควรจะต้องดูแลรักษาอย่างปลอดภัย แล้วก็ถูกวิธีนะคะ อ่า แล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายวิดีโอที่คุณครูใส่ไว้ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมทำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้จบไปเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ